ກສະນະยอดอ่อนของต้นกระโดนน้ำเนาะ ใบจะอ่อนงาม สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เมนูอาหารของเฮามีผักกระโดนเนาะ ใบกระโดนมากินกับเนาะพี่น้องเนาะ ใบกระโดนมื้อนี้ กระโดนหน้าบ้าน ต้นกระโดนนี่ปลูกประมาณเกือบ 5-6 ปีแล้ว ลำต้นก็ใหญ่พอสมควรเนาะ นี่กำลังป่ง นี่เนาะพี่น้องเนาะ กำลังป่งยอดอ่อนๆ พอดีกินกับก้อยปลา ลาบปลา ต้นกระโดนนี่เฮาต้องได้ตัดให้ใบป่ง แล้วก็เก็บกินกับก้อยกับลาบ บ่ให้มันสูง สบายเก็บ นี่กำลังป่งนี่พี่น้อง อยู่หน้าบ้านนี่เนาะ นี่ ใบอ่อนๆ นี่ มันป่ง มันป่งนี่ นี่ต้นกระโดนพี่น้อง ปลูกสำบายเนาะ ตายยาก ปลูกไว้กินกับก้อยกับลาบ อันนี้กระโดนน้ำเด้อพี่น้องเนาะ ทางบ้านเขาเอิ้นว่ากระโดนน้ำ นี่เนาะพี่น้องเนาะ ต้นกระโดนน้ำเนาะ ชาวบ้านเอิ้นต้นกระโดนน้ำ ต้นกระโดนน้ำนี่พี่น้องเนาะ เขาจะมาปลูกอยู่หน้าบ้านเนาะ เพื่อเอาไว้กินกับก้อยกับลาบ นี่พี่น้องเนาะ ลักษณะยอดอ่อนของต้นกระโดน นี่พี่น้อง นี่เนาะ งามๆ เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้พี่น้อง ถ้าเฮาบ่ตัดเนาะ ต้นมันจะสูง ยอดก็จะเก็บยากเนาะพี่น้องเนาะ นี่ต้นสูงต้นใหญ่ อันนี้คือต้นที่บ่ได้ตัด พี่น้องปลูกอยู่หน้าบ้านเนาะ ต้นมันจะใหญ่ อันนี้แม่นลักษณะดอกของกระโดน อันนี้ดอกของกระโดนน้ำเด้อ เฮาสามารถกินได้เด้อพี่น้องเด้อ กินกับป่นกับแจ่วก็ได้เนาะ นี่เนาะพี่น้อง ต้นกระโดนโคกเนาะ ใบอ่อนของต้นกระโดนโคก ต้นกระโดนโคกจะเกิดอยู่ตามปลายนาเนาะ หัวนาเนาะพี่น้อง นี่ ใบจะอ่อนงามเนาะ น่ากินคือกันเนาะ เบิ่งตามยอดแล้ว แต่ชาวบ้านจะบ่ค่อยนิยมกินเนาะ ต้นนี้ ต้นกระโดนโคกนี่ถ้าปะดนเท่าใดก็แฮ่งใหญ่เนาะ ต้นจะใหญ่กว้างเป็นเมตรเลยเนาะ กอดบ่หุ้มเลย อันนี้คือลักษณะต้นกระโดนโคกเนาะ เฮาเบิ่งต้นน้อยของต้นกระโดนโคกพี่น้อง นี่เนาะ ใบอ่อนๆ นี่พี่น้อง นี่ ยอดอ่อนนี่ ต้นกระโดนโคกเนาะ งามเนาะ เป็นพุ่มงาม นี่กำลังออกยอดอ่อนนี่พี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ งามหลาย นี่ เป็นพุ่มงามเนาะ นี่กำลังป่งนี่ นี่แม่นต้นกระโดนโคกแหละพี่น้องเนาะ กำลังป่งนี่ นี่พี่น้อง ยังอ่อนๆ นี่แม่นต้นกระโดนโคกแหละ ลักษณะต้นกระโดนโคกนี่ ถ้าว่าเฮาปะก็ยิ่งใหญ่ ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นเนาะ แต่ถ้าเฮาปลูกอยู่ตามบ้านตามเฮือน เฮาก็จะตัดตอนเนาะ อันนี้คือต้นกระโดนโคกเนาะพี่น้องเนาะ สุดท้ายนี้ก็ฝากพี่น้องกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเกษตรบ้านเฮาแหน่เนาะพี่น้องเนาะ